การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านวังเวิน ตำบลเขาก่าย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ตอนที่ 1 ความพร้อมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการแบ่งโซนพื้นที่ ให้แต่ละชั้นเรียนรับผิดชอบทำความสะอาดในตอนเช้า ก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อให้บริเวณโรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ก่อนเปิดเรียน คณะครูและชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน จัดเตรียมสถานที่อาคารเรียนและอาคารประกอบ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์บริเวณพื้นผิวสัมผัส โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ จากสมาคมกู้ภัยชัยสิทธิ์ บริเวณอาคารเรียน ห้องเรียนทุกห้องสะอาดปลอดภัย มีโต๊ะเก้าอี้วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นครบถ้วนตามความเหมาะสม โรงเรียนมีโต๊ะเก้าอี้ที่แข็งแรง และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีเวรประจำวันที่รับผิดชอบทำความสะอาดห้องเรียนและอาคารเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์พร้อมใช้งาน และมีอินเทอร์เน็ตสำหรับใช้ในการสืบค้นข้อมูล ห้องน้ำห้องส้วมสะอาด และพร้อมใช้งาน โดยมีการแบ่งความรับผิดชอบให้นักเรียนแต่ละชั้น ดูแลความสะอาดของห้องน้ำห้องส้วม นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ดื่มนมในตอนเช้าหลังเคารพธงชาติ และได้รับประทานอาหารกลางวันทุกคน โรงเรียนมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ฉบับปีพุทธศักราช 2560 และมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านวังเวินได้จัดทำรูปเล่มรายงาน การประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 และได้รายงานผ่านระบบ Google Form เรียบร้อยแล้ว โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี ตารางเรียนประจำปีการศึกษา และปฏิทินปฏิบัติงานของฝ่ายวิชาการประจำภาคเรียนที่ 1/2565 ตอนที่ 2 การดำเนินการตามมาตรการการป้องกันโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีป้ายประชาสัมพันธ์ มีคู่มือ และอัปเดตความรู้ใหม่ๆกับนักเรียนครูและบุคลากรของโรงเรียน ในการเผชิญเหตุกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียนครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา โดยยังคงได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขากาย ให้ทีมงานอาสาสมัครสาธารณสุข มาคัดกรองวัดไข้ร่วมกับครูเวรประจำวันในช่วงเช้าอย่างเช่นปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนมีการติดตั้งและปรับปรุงป้ายประชาสัมพันธ์ บริเวณหน้าโรงเรียนและบริเวณอาคารเรียน ที่ติดตั้งไว้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 ให้นักเรียน ครู และผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนสวมหน้ากากอนามัย ให้มีความสวยงามและน่ามองอยู่เสมอ โรงเรียนมีการซ่อมแซมอ่างล้างมือ ให้พร้อมใช้งาน ติดป้ายจุดล้างมือด้วยสบู่ บริเวณหน้าโรงเรียน ทางเข้าอาคารเรียน และมีเจลแอลกอฮอล์วางไว้ตามบริเวณต่างๆ อย่างเพียงพอ แต่ละห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเรียนที่เว้นระยะห่าง มีการซ่อมแซมสัญลักษณ์ในการเว้นที่นั่งในโรงอาหารและที่นั่งพักหน้าอาคารเรียน ที่อาจชำรุดหรือหลุดร่วงไปให้มีความชัดเจน แต่ละห้องเรียนมีการทำความสะอาดพื้นห้อง โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได กลอนประตู มือจับประตูและหน้าต่าง ด้วยแอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน มีการเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมของนักเรียน และมีการเหลื่อมเวลาในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน ตอนที่ 3 โครงการพาน้องกลับมาเรียน มีการประชุมชี้แจงให้บุคลากรในสถานศึกษาได้รับทราบ เกี่ยวกับนโยบายการขับเคลื่อนกิจกรรม และชี้แจงโครงการและการทำ MOU ของกระทรวงศึกษาธิการกับ 13 หน่วยงานพันธมิตร มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินการสำรวจติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน และจัดตั้งวอร์รูมในการนำเด็กนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหา การขาดโอกาสความเสมอภาคในการรับการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังเวิง โดยยึดตามประกาศนโยบาย และจุดเน้นของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โรงเรียนได้ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียนในการสำรวจ ติดตามและรายงานผลการติดตามตัวนักเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งด้านการประกอบอาชีพและด้านทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ค่ะ